เมื่อเช้านี้หลายๆคนก็อาจจะไหว้กันไปแล้วใช่ไหมคะหมอไก่ก็เคยบอกไว้แล้วว่าวิธีการไหว้เครื่องไหว้มีอะไรต่างๆนานากันบ้าง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะนอกจากว่าวันไหว้วันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเที่ยวใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะไปไหนอยากแนะนำให้ไปที่นี่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ศรีราชาเพราะว่าที่นี่นะคะเขามีการแจกอั่งเปาให้กับน้องๆหนูๆที่มาเที่ยวด้วยค่ะ
ถูกต้อง
ไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ
ครับ
ที่นี่เขามีการจัดงานลอดซุ้มมังกรแจกอั่งเปาขึ้นค่ะเพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงตอนนี้นี่แหละ
อ่าฮะ
โดยภาพในงานเนี่ยนะคะได้มีการจัดกิจกรรมไว้มากมายเลยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะบรรยากาศในนั้นก็คือเนรมิตเป็นแบบว่าเหมือนเมืองจีนเลยนะ
ครับ
มีหมูทองด้วยนะคะน่ารักมากๆก็คือต้อนรับน้องๆหนูๆนักท่องเที่ยวที่มาสวนสัตว์นี่แหละไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการแสดงก็มีการแจกของรางวัลก็มีเรียกได้ว่าจัดเต็มไปเลยนี่เห็นไหมน้องๆได้ของรางวัลได้อั่งเปากลับบ้านไปด้วย
ครับ โอ้ ดีจัง
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมซุ้มหมูทองให้โชคค่ะให้น้องๆหนูๆและนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกมาเล่นเกมเพื่อรับอั่งเปาแล้วก็ของรางวัลกันไป
ครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะนอกจากซุ้มหมูทองแล้วเขาก็ยังมีการจัดซุ้มมังกรยาว9 เมตร
ฮะ
นี
โอ่
ซุ้มมังก้ร9 เมตรประดับโคมแดงมงคลค่ะเพื่อให้คนที่มาในงานได้ลอดท้องมังกรเขาเชื่อกันว่าการลอดท้องมังกรเนี่ยนะจะเป็นสิริมงคลกับชีวิต
ครับ ครับ
สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมงานนะคะแล้วก็มารับของรางวัลมารับอั่งเปาน่ารักน่ารักเล่นเกมสนุกสนุกและชมการแสดงอีกมากมายก็อยากจะเชิญชวนให้ไปกันได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะจ๊ะสำหรับวันเที่ยววันพรุ่งนี้ใครที่อยู่ชลบุรีหรือว่าอยากจะเดินทางไปใกล้ๆไม่ได้ไกลมากก็อยากจะแนะนำว่าไปกันเป็นครอบครัวก็ได้เหมือนกันน้องๆจะได้ไปเปิดประสบการณ์ด้วยกับการที่ไปเรียนรู้เรื่องราวของสัตว์นะคะแล้วที่นี่เขามีการจัดงานต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ครับ อืม เราให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้นะครับเผื่อจะ
ใช่
ค่ะ
โทรไปสอบถามเพราะว่าเป็นช่วงที่คนเดินทางไปเที่ยวกันเยอะ
แล้ว ถูกต้อง
อืม
เรื่องของที่จงที่จอดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงก็สอบถามกันได้เป็นข้อมูลเบื้องต้น
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะยิ่งถือว่าเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่พรุ่งนี้ไปเที่ยวกันแล้วไปกันทั้งครอบครัว
ใช่
ครับ
เนี่ยโอ้โหสนุกสนานกันแน่นอนนะคะ